สวัสดีครับก่อนที่จะมีสีสันสวยๆงามๆเนี่ยนะครับมันเป็นยังไงมั่งน้าแดงนะครับเล่าสู่ฟังหน่อยนะครับเนาะขอยกตัวอย่างนะครับถังน้ำมันนะครับของคุณโจ๊กนะครับของคุณโจ๊กเป็นเอ่อ Fc นะครับจากจังหวัดชัยภูมิของเรานะครับเนาะซึ่งนะครับซึ่งก่อนที่มันจะมาเรียบแบบนี้เนียนแบบนี้เนี่ยนะครับทำอะไรไปบ้างนี่นะนะครับก็จากสมมติเนาะสมมติอย่างถังของคุณโจ๊กเนี่ยนะครับมันก็จะมาในสภาพสีที่ มีแตกบ้างร้าวบ้างนะครับแล้วก็สีซีดบ้างนะครับก็จะถูกทำการปรับแต่งนะครับในส่วนของพื้นผิวกันใหม่นะครับพื้นผิวที่ว่านี้นะครับก็คือพื้นผิวนะครับในเนื้อเหล็กเนี่ยนะครับจะถูกทำความสะอาดกันก่อนนะครับทำความสะอาดแล้วยังไงต่อนะนะครับก็จะมาดูในเรื่องของรอยผุในเรื่องของสนิมนะครับว่ามันมีไหมนะครับฉะนั้นอันนี้ถึงจะยังขัดได้ไม่ดีนักนะครับก็เดี๋ยวจะทำในขั้นตอนอีกต่อไปนะครับนั่นก็คือการสแกนอีกว่า ตัวภายใต้พื้นผิวเนี่ยนะครับที่เรียบเนียนเนี่ยนะครับมันมีจุดบกพร่องอะไรอื่นอีกไหมนะครับมันมีรอยรั่วมันมีรอยยุบมันมีรอยบุบไหมนะครับเช่นนะครับเช่นในส่วนของรอยบุบตรงส่วนนี้เนี่ยนะครับนี่ตรงส่วนนี้เนี่ยนะครับหากดูดีๆนะครับจะเห็นรอยยุบที่ ต้องบอกว่ากูรู้นะ <laughs> เซียนนะครับช่างเคาะเนี่ยก็จะรู้เลยนะครับว่าเออน้าแดงนะครับมันเคยยุบมาแบบหนักเลยนะเนี่ยผมดูผมดูรู้ว่าอย่างนั้นนะครับใช่เนาะนะครับตรงส่วนนี้เนี่ยนะครับเนาะจะถูกเขาเรียกว่าระบบดันนะครับอ่าช่างช่างเคาะของเราเนี่ยก็จะรู้นะครับในเรื่องของการดูดถังน้ำมันนะครับอ่าบางคนเขาเรียกว่าดูดดันนะครับเคาะอะไรพวกนี้นะครับในวงการช่างเคาะก็จะรู้นะครับว่าถังที่ยุบแล้วเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะดูดนะครับแล้วก็ปรับแต่งในส่วนของผิวภายนอกเนี่ยได้ใหม่นะครับเนาะพอปรับแต่งได้เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะออกมาถือว่านะครับในส่วนของเหลี่ยมนะครับในส่วนของสันเนี่ยนะครับก็จะยึดแนว standard นะครับจากตัวอีกฝั่งหนึ่งแต่ถ้ากรณีที่มันยุบทั้งสองฝั่งแล้วนะนะครับถ้ากรณีที่มันยุบทั้งสองฝั่งนะครับเราก็จะอิงนะครับจากถังน้ำมันที่ไม่เคยยุบมาก่อนนะครับเออเนาะมันก็มีที่ไปที่มาอยู่นั่นนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยนะครับเหลี่ยมตัวนี้เนี่ยมันเท่าไหร่นะครับเหลี่ยมตัวนี้มันเท่าไหร่นะครับมันมีความกว้างนะครับมันมีความยาวนะครับที่ถือว่าในในวงการของในไม่ใช่วงการของ เค อาร์ หมายความว่ามาตรฐานของถังน้ำมัน เค อาร์ ดีกว่าเนาะนะครับมันก็จะมีเหลี่ยมมีสันเนี่ยนะครับที่ถือว่าที่ถือว่าเป็นมาตรฐานนะครับแทบจะทุกๆถังนะครับนั่นก็เกิดจากการ เขาเรียกระบบผลิตเนาะที่ได้มาตรฐานเนี่ยนะครับตัวถังน้ำมันนะครับเหลี่ยมสันก็จะเท่ากันหมดนะครับฉะนั้นเราก็จะยึดนะครับมาตรฐานของโรงงานนี่แหละนะครับว่าเหลี่ยมมันเท่าไหร่สันมันเท่าไหร่สูงเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง เวลาถ้าเกิดมันยุบหนักจริงๆเนี่ยนะครับยุบหนักมากๆเนี่ยนะครับหรือบางทีเราลื้อออกมานะครับสีโป๊เนี่ยนะครับมันอุดกัน เยอะมากนะครับเนื่องจากว่าตัวถังนี้ยุบมากนะครับบางทีบางทีเราก็เจอเนาะนะครับแต่ก็ไม่ค่อยได้เล่าให้ฟังนะครับก็พอเจอแบบนั้นเนี่ยนะครับก็จะเขาเรียกว่าพอเตรียมผิวแบบนี้นะครับก็ค่อยมาเขาเรียกเก็บผิวอีกทีหนึ่งนะครับหรือไม่ก็ดูดดันออกมานี่แหละนะครับแล้วก็มาตั้งเหลี่ยมกันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เป็นถังของคุณโจ๊กนะครับ Fc จากชัยภูมินะครับน้าแดงทำไปบ้างแล้วล่ะนะครับในส่วนที่มันยุบนะครับแต่ก็อาจจะยังไม่ดีนักนะครับยังไม่ดีนักก็เดี๋ยวจะทำในขั้นตอนต่อไปอีกนิดหน่อยนะครับเนาะในเรื่องของการเตรียมพื้นนะครับจากนั้นก็ จะให้ทีมงานช่างนะครับช่างสีของเราเนี่ยนะครับทำการเก็บนะครับในส่วนของรอยยุบเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะบางทีมันก็ไม่สามารถจะเก็บได้หมดนะครับเนาะไม่สามารถที่จะเก็บได้หมดจนเกลี้ยงนะครับหรือว่าทำเหลี่ยมทำสันเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอาจจะได้สักเก้าสิบนะ <laughs> อาจจะได้สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ค่อยมาใช้ในส่วนของสีโป๊พลาสติกนะครับเก็บอีกทีหนึ่งนะครับก็จะได้ความเป็นมาตรฐานนะครับก่อนที่จะลงนะครับในส่วนของ สีกันสนิมนะครับพอลงสีกันสนิมเสร็จเนาะเราจะเห็นเป็นบางทีเราจะเห็นเป็นสีแดงบางทีเราจะเห็นเป็นสี สีกันสนิมเป็นยังไงนะแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีจะเห็นเป็นสีเทานะครับบางทีจะเห็นเป็นสีเทาเข้มนะครับบางทีก็จะเห็นเป็นสีออกแดงๆเป็นสีเขียวๆก็มีนะครับแล้วแต่ยี่ห้อนะครับเนาะพอลง เรียบร้อยว่าลงกันสนิมเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีการเก็บรอยนะครับอีกหลายๆรอบนะครับก่อนที่จะได้ผิวนะครับเนียนนะครับพอได้ผิวเนียนดีเรียบแล้วเนี่ยนะครับก็จะมาลงสีจริงในลักษณะที่เราเห็นอยู่ต่อหน้านะครับเนาะในส่วนของการลงสีจริงนะครับพอลงสีจริงนะครับแล้วก็กรณีที่เป็นลาย เอส อี นะครับก็จะลงขาวนะครับแล้วก็มาลงในส่วนของสีเขียวอีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นลาย อย่าง เค อาร์ นะครับลายปีเก้าหกนะครับอย่างที่สองถังเพราะนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะนะครับลงกัน มันไม่ใช่สติกเกอร์นะนะครับให้ดูก่อน หลายคนว่ามันเป็นสติกเกอร์หรือเปล่านะอ่าแถมให้แถมให้นะครับมันไม่ใช่สติกเกอร์นะนะครับมันเป็นลักษณะของตัวสีเลยนะครับเนาะก็เราอาจจะลงสีเขียวก่อนหรือลงสีเทาก่อนนะครับหรือลงสีดำก่อนแล้วแต่ความถนัดนะครับเนาะแต่กรณีของน้าเนี่ยนะก็จะใช้วิธีการไล่นะครับระดับสีจากล่างขึ้นบนนะครับก็คือทำเขียวก่อนนะครับทำเขียวแล้วก็มาคาดในส่วนของสีเทานะครับแล้วก็มาคาดในส่วนของสีดำนะครับซึ่งก็ถือว่าเนาะทำอาจจะหลายขั้นตอนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับลวดลายสีสันแบบนี้เนี่ยนะครับอาจจะยากหน่อยนะครับแต่ก็จะอยู่ทนทานนานปีนะครับแล้วก็ถือว่าถูกอกถูกใจ Fc เป็นใช้ได้ <laughs> โอเคขออนุญาตนะครับที่จะไปปรับแต่งนะครับในส่วนของสันนะครับในส่วนของสันตรงนี้เนี่ยนะครับเห็นไหมนะครับสังเกตดีๆมันจะมีเหลี่ยมที่ปูดออกมาอยู่นะครับขออนุญาตไปตกแต่งอีกเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่ว่า วันถัดไปนะครับ น่าจะเป็นพรุ่งนี้วันนี้ไม่ทันนะครับ ก็จะให้น้องเติบแต่งนะครับ ในส่วนของรอยเขาเรียกว่ารอยยิ้มนะครับ แล้วก็ทำการพ่นสีกันสนิมกันต่อไปเนาะโอเค มีอะไรคืบหน้าอย่างไรนะครับ ก็จะมาเล่าสู่กันฟังก็แล้วกันเนาะนะครับ ไม่ได้คุยเรื่องแบบนี้กันนานแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็คุยแต่ในลักษณะเครื่องยนต์กลไกนะครับ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ไม่ค่อยได้คุยเลยคือเรื่องของระบบไฟมอเตอร์ไซค์เนาะนะครับ ก็นานๆครั้งนะครับ มัน เรียกว่าหน้างานพาไปนะครับเนาะในส่วนของไฟก็น้องเขารับผิดชอบกันอยู่นะครับ ก็ไม่ค่อยเจอปัญหาอะไรก็เลยไม่ค่อยได้เล่าสู่ Fc ฟังนะครับเอาโอเคอ้าวลืมบอกไปนะครับ ขออีกขออีก <laughs> ในส่วนของน็อตนะครับ ในส่วนของน็อตตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีลักษณะน็อตขาดมาเนาะคุณโจ๊กเนาะนะครับน้าแดงเอาออกให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมกับทำเป็นเกลียวเดิมให้เลยนะครับเนาะไม่ได้ทำเกลียวใหม่แม้ก็ว่าเกลียวไม่ได้โตขึ้นหรือว่าไม่ได้เล็กลงนะครับ ตรงนี้ก็ยังคงเป็นเกลียว ห้าคูณศูนย์จุดแปด อยู่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ยังคงเป็นเกลียวหกคูณหนึ่งจุดศูนย์ อยู่นะครับเนาะโอเคนะครับ ก็จริงๆถังก็ถือว่าเตรียมเตรียมมาเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะนะครับ อ่าโอเคโอเค ก็ขออนุญาตนะครับที่จะส่งมอบนะครับ งานต่อให้กับน้องๆกันต่อเลยนะครับ โอเคครับ